เลย
ปลูกป่าไผ่ก่อไผ่เรานาดได้
บ่โอ้
ขนาด ตรงดินแดง
ตรงดินแดงพูด
โอ้
ปลูกป่าไผ่ก่อไผ่ไผ่
พูดจะอ่อนที่ดินเขาดิ
คนนี้จะจบพูด
มาเขาผู้พ่อครับ
เห็น
แล้วเขาก็อยู่คือ
เห็นแต่
เอาที่เขามาชมเวลา
เห็นแต่พระโพอันทายมาโอ้มันน้ำไหลตัวนี่
หลายอย่าง โอ้เพิ่นไปตัดไม้น่ะบ่ลุง
เออ
โอ้ ไปกับไผเด้
เอาอันนี้เสื้อใบ
โอ้
เสื้อใบก็ไผเลยนะเว้ยเนาะ
พวกข้าขึ้นใจเบิ่งอยู่งามงาม
อืม โอ้อาหารอาหารอาหารอร่อยอร่อย อาหารการ กิน
โยนป่าให้พันมีได้ผู้ไทยเอานังงัดเบิ่งคนเอาเบิ่งทันหวาน
อืม
น้ำลายโกด
เอาเลยลงไปที่ตุ่ม
ผู้นี้มีเพื่อนเลยนั่งอยู่ตูบหั่น
เราจะนั่งท่ากินด้วยนี่
นั่งอยู่ตูบ
เออลูกไปให้คุณช่วยที่เอากูบอก ไม่เอาแล้วคุณลูกป่านน้องๆ
นั่งจอดอยู่แต่ลิโตนตนยังไปเลยอยู่กับตุน
บ้านจะไปเอา
นั่งอยู่เทงใหญ่อยู่เด้อเขาสิตูบไปอีห่ะ
เห็นโทรศัพท์ยายชื่นนึกว่ามัน ผู้ใดโทร เบิ่งแล้วเอาของยายชื่นเนาะรับแล้ว
รับแท้
รับแล้วพัดยายงัดเป็นผู้เว้าเอา
เอออย่างนั้นเจ้าของน้องเนาะ
อ่า
เจ้าของน้องเขาบอก
โทรศัพท์เพิ่นเพิ่นบ่คือบ่เว้าคือบ่โทร โทรศัพท์ใหม่น่ะ
เอ๊ะมีเพลง
นี่แหละจะแรงๆอยู่
กันแล้วพาลูกพาไปชื่ออยู่มีซีคักแม่
ปาดหอดบิซี่เลย
ลูกเอ๊ะจวดจวดจัง
เอา
ไผ่กับผู้กวาดผู้อัน
คิวนะเรากวาด
ใหญ่เจ๋งพวกกระโดดแท้
ปาด
บักใจที่เขาสีมันแล้ว เป็นอาหารอยากเป็น
มีหุ่นไปเลยเฮ้ยตัว
โอ้
แม่ของน้องพรนะ
เลื่อนมีหืน ต้นมันเห็นแม่
บ่
บ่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 
ผักกาดกับผักกาดหิน
นั่นๆสิมีหินอยู่นิดๆหน่อยๆหั่นนะอย่างนี้ดำต้นดำเลย
เด้อ
อ้อ
เฮ็ดบดติดกันอันตัดหา ตัดหาออกแล้วก็เอา
นั่งพญาผมขาวบ่ทันมาอยู่
เพิ่นไปเลยว่ะนี่ใครแก่ครับไอ้หยอก
นั่นมาแท้เนาะ
พาไป
เอาบ้านนก
มาชู้เขาอยู่ชู้ไปเลยยังก็จะไปยังหันจะเห็นอยู่ชู้ก็ไปเลยก็แล้วนะ
ไปเอ็ดคนนะ ไป
มาต้องตั้งละ
ชอบเขาเหรอวะเฮ้ย
จงมาผู้รู้อะไร
อย่าตีนะ
ละ
โอ้โอ้โอ้
โต้งมันเนาะ
ติ่งผ้าเอาผ้ากระเป๋า
รถเราจะชนรถเขาตาย
ส่วนลังส่วน
ไม่แม่เขาชนไม่แม่เขาชนมันชนเขาเอง
เหมาเลย
เหมาเหมาเหมา
ต่อจ้ำ
เลยเขาก้นเขา
ทำคนเขามาเห็น
ถึงเวลา <laughs> ถึงเวลาอวสาน
มันเลยไม่ได้พอบาท
มีได้แล้วมีมาตัวที่มา
มาหาบ่
ได้กรุงเทพฯ
งาน
ยามไผยามมัน
มาแล้วกันยามาละ
ผัก
โอ้ อีนาย อีนายบ่มาง่ายเด้อน่ะ
ว่า
เอ็ดคนละอยู่หันเมาอยู่หันละ
ย่างไปย่างมาอยู่ นางพญาผมขาวกำลัง
กำลังแต่ง
กำลังถูมือ
กำลังแต่งส่ง
กำลังหามัน
แต่งตัว
กำลังหามันถูมืออยู่
หายาก็เด้อ
เอ้า ยาอีกแล้ว
กินยาเฮ้ย
เอา
เอาขาแล้ว
เอามือลูบผมก็ได้ ตัวลูบหัว น้ำมันหัวหลายคือหยังนี่ โอ้ย
ก่อนจะแม่พระเจ้าค่ะ จะกินนอกจะกินเข้า
หลวงพ่ออันผู้ว่าผู้ข้าเบิ่งอันนี้ก็จะอืดเนาะว่านี่
นะ
เบิดจะอืด
โอ้ย อืด
เบิ่งอันผู้ว่าเพิ่นสนทนาธรรมกัน ยาคูกับโยม
นี่คือไม่เป็น
โอ้ มันขึ้นอยู่กับอันทุนดอก ไวไฟเพิ่นดอกเนาะ อืดอืดอาดอาดก็ได้
มัดมือเบิ่งว่านี่
หั่นน่ะ หั่นเด้ มันสิไปไสกัน มันอยู่ที่อันไวไฟเจ้าพุ้นแล้ว
อันเพิ่นผู้โบสถ์ละสิบเอามามาเป็นกระเทยเป็นแต่งตัวผู้หนูหนูอยู่นะบ้านนี้
เขาเองมีคือกัน นี่ผู้หนึ่งผู้พระ ผู้หนึ่งผู้กู้
เอาอันนั้นเงิน เอาพวกเงินสมาคมเงินพระเขาแพงตัวนั้น
แพง แพง
2,000 กว่าพุ้นตัวนั้น
แล้วขอนซอง
เบิดบ้านนี่เบิดตู้ดีกว่าหมู่ เด็กว่า
ไอ้เพิ่น
มันไม่ได้นี่ มันก็เฮาอยู่ได้ ธ.ก.ส. แนว
สมาคมเงินพระตัวนั้น
แนวตายนะเขาคือเด็ก
เฮาบักตู้นสมาคมเงินพระ
เขาไม่ยืม
จ่ายจ้อยอยู่แล้ว
โอ้ ไฟลุกเบิ่มๆ แล้วมัน
ทางเราบ่หูยืมอยู่
<laughs>
มันอยู่นำกัน
เฮินนั่นมาแม่ เออ เฮินเขาบักเสิร์ช โตเขาไม่ได้ยืม ธ.ก.ส.
แม่นแท้
เออ
แม่น
เฮินเขาอีเสย
แม่น
เออ
แม่นของตัว
เออ
มันตัวละ 100,000 หรือ 200,000 อยู่
เขาเฮินน้อย
ไป
เขาเฮินน้อยฝนจม
อย่างหรอ
งวดนี้เอา 200,000 ไปเพื่อเฮา งวดหน้าเอา 300,000 เพื่อเฮา
อยากได้หลายก็เป็นหนี้หลายตัวเนาะ
อยากมาก
อยากมากทุกข์มากยังว่าเนี่ย อยากน้อยทุกข์น้อย
นี่มีพอใช้ได้นี่
ไม่อยากไม่ทุกข์
เออ
ต้นไม้ป่า
ว่าไปเอ็ดเรื่องแล้ว